ครับอ่าอันนี้จริงๆอยากจะให้ อ่าเปลือยเปลือยตัวกุญแจออกมาแบบนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ดูไฟสัญญาณด้วยนิดนึง ตอนนี้สำหรับรุ่น G กับรุ่น S เนี่ยนะครับ ก็คือ มันจะมีระบบ Smart Entry นะครับ ก็คือถ้ากุญแจมาอยู่ใกล้ๆละแวกตัวประตูนะครับ พอกดตึ๊บอ่ามันจะเปิดทันทีอย่างนี้นะครับ แล้วก็ล็อกได้โดยที่กดปุ่มนี้ แต่ทีนี้ถ้าเราต้องการปิดกุญแจนะครับ ก็คือให้กดปุ่มล็อกค้างไว้นะครับ แล้วก็ตามด้วยปุ่มปลดล็อกสองครั้งนะครับ แล้วก็รอให้ไฟกระพริบสี่ครั้ง แล้วก็ปล่อยปุ่มปลดล็อก เดี๋ยวลองดูนะครับ ตึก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 แล้วปล่อยนะครับ เดี๋ยวลองดู นี่นะครับ ก็คือตอนนี้กุญแจเนี่ยปิดแล้วนะครับ สวิตช์ปิดเรียบร้อย เราไม่สามารถที่จะใช้กุญแจในการปลดล็อกเปิดเปิดประตูรถได้เลยนะครับ แต่ถ้าหลังจากที่เราเราปิดไปแล้วนะครับ แล้วเราต้องการเปิดเนี่ย ก็ให้กด unlock ทีหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็เปิดได้ปกติ แล้วกุญแจนี้ก็จะใช้ได้ก็ก็จะใช้ไปตลอด อย่างอันนี้ มันก็จะเปิดตลอดเลยนะครับ แต่ถ้าต้องการปิดก็เหมือนเดิมนะครับ กดปุ่มค้างไว้ แล้วก็จึกจึก สี่ครั้ง สาม สี่ นะครับ เราปล่อย นี่ก็จะเป็นเป็นการปิดกุญแจแบบนี้นะครับ ครับ ก็เท่านี้ครับ